คุณป้าคุณลุงชาวเวียดนามบอกว่ารับไม่ได้จริงๆทำไมเหงียนชวนเครียดเขาทำแบบนั้นทำไมไปส่งสี่ทีลงมาในขณะที่ป้าข้างบ้านและลุงข้างบ้านเสียงแตกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายบอกว่าที่โค้ชเขาทำอย่างนั้นเขาก็มีเหตุผลของเขานั่นแหละนะไอคนที่ดูวอลเลย์บอลไม่เป็นก็ได้แต่วิจารณ์ว่านั่นว่านี่เคยศึกษากลยุทธ์การเล่นหรือเปล่าฮะนอกจากวาจาไม่สร้างสรรค์แล้วยังปากไม่ดีวอลเลย์บอลศึกชิงแชมป์เอเชียหรือว่า เอ วี ซี ครับ สองพันยี่สิบสาม เป็นคู่ไทยพบกับเวียดนามครับคุณผู้ชมกลายเป็นไทยสามารถเอาชนะเวียดนามไปคือ สามต่อหนึ่ง เซตวอลเลย์บอลศึกชิงแชมป์เอเชียหรือว่า เอ วี ซี ครับเป็นคู่ไทยพบกับเวียดนามครับคุณผู้ชมกลายเป็นว่าไทยนั้นสามารถเอาชนะเวียดนามไปคือ สามต่อหนึ่ง เซตโดยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่หนึ่งเวียดนามชนะไทย ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สองไทยชนะเวียดนาม ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ เซตที่สามไทยชนะเวียดนาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และเซตสุดท้ายเซตที่สี่ไทยชนะเวียดนาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ส่งผลให้ไทยผ่านเข้ารอบไปสู่รอบรองชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับโปรแกรมในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศจะมีดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมเวียดนามเนี่ยจะไปเจอกับจีนในเวลา สิบห้านาฬิกานะและไทยจะพบกับญี่ปุ่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือว่าเวลาหกโมงเย็นนะครับไม่ว่าไทยจะเจอกับญี่ปุ่นหรือว่าจีนก็หนักทั้งนั้นเพราะว่าวันนี้ญี่ปุ่นกับจีนมีการแข่งขันกันครับคุณผู้ชมฮะกลายเป็นจีนนะครับสามารถพลิกชนะญี่ปุ่นไปคือสามต่อสองเซตเรียกว่ามันดูเดือดมากเลยทีเดียวด้วยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่หนึ่งญี่ปุ่นชนะจีน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เซตที่สองจีนชนะญี่ปุ่น ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เซตที่สามญี่ปุ่นชนะจีน ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่สี่จีนชนะญี่ปุ่น ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และเซตสุดท้ายเซตที่ห้าจีนชนะญี่ปุ่น สิบหกต่อสิบสี่ อย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมไทยเราเจอกับใครก็หนักทั้งนั้นนะแต่ในใจลึกๆของแอดมินเนี่ยอยากจะให้ไทยเจอกับจีนมากกว่าญี่ปุ่นนะครับมีลุ้นและวันนี้ครับคุณผู้ชมช่องแอดมิน OneMaster Channel จะพาคุณไปรับชมทัศนคติรวมไปถึงความคิดของชาวเวียดนามกันครับและปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี เวียดนามทั้งสองฝ่ายที่บอกว่าความเห็นไม่ตรงกันอย่างรุนแรงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณไปรับชมกันครับคำเตือนคลิปนี้ไม่มีสาระเป็นการด่ากันระหว่างคุณป้าข้างบ้านและคุณลุงข้างบ้านเท่านั้นให้พี่น้องชาวไทยและต่างชาติชาติอื่นรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นช่องนี้มีแต่ฮาสาระไม่ค่อยจะมีก่อนรับชมวิดีโอถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาแต่พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่งชาวเวียดนามได้มาพูดว่ากูก็กาคุณทำอย่างนั้นนี่คุณไม่เกรงใจพวกเราเลยนะคะคุณรู้ไหมว่าการทำแบบนี้นี่มันไม่ส่งผลดีกับเราจีนนั้นสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้นะคะแล้วการที่คุณไม่ให้ทาที่ตาดุยลงมาเนี่ยมันหมายความว่ายังไงหรือว่าคุณนั้นจะเก็บตัวเธอไว้แต่คุณเคยถามความพอใจของ เอฟ ซี เวียดนามหรือเปล่าคะว่าต้องการให้ทำแบบนั้นจริงไหมแล้วเป็นอย่างไรก็พ่ายแพ้ประเทศไทยเขาไปในเซตที่หนึ่งที่เราสามารถชนะไทยได้นั่นก็เพราะว่ามีสี่ทีนะแล้วพอมาในครั้งนี้นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นฉันไม่รู้สึกประทับใจและไม่พอใจอย่างเด็ดขาดป้าป้า คอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าอีกคนหนึ่งบอกว่าคือเหงียนจนเกียรติคราความคิดของคุณเนี่ยฉันไม่รู้ว่าคุณคิดได้ยังไงในการไปส่งสี่ทีมาให้เอาชนะไทยไปได้คุณไม่คิดหรือมันจะส่งผลดีกับเรามากกว่าและตอนนี้เป็นอย่างไรสาแก่ใจคุณแล้วใช่ไหมเหงียนชวนเครียดเราไปเจอกับจีนที่สามารถชนะญี่ปุ่นมาได้คุณมาไร้ความคิดไม่สมควรจะเป็นโค้ชของชาวเวียดนามเราเลยนะคะเหงียนชวนเครียดคุณควรพิจารณาตัวเองและไต่ตองให้หนักนะคะว่าสมควรจะคุมสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามเราต่อไปหรือจะอยู่ต่อหรือจะไปคอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ลุงชาวเวียดนามคนหนึ่งได้บรรดามนุษย์ป้าไว้ว่าผมไม่รู้ว่าคุณเอาความคิดนี้มาจากไหนเหงียนชวนคิดเขามีวิธีการไต่ตองดีแล้วญี่ปุ่นนั้นแข็งแกร่งเกินไปในรูปแบบของเกมรับและวันนี้ที่ญี่ปุ่นแพ้จีนไปพวกเขาก็ดวลกันถึงเซตที่ห้าเกมรับญี่ปุ่นเหนียวกว่าจีนและจงรู้ไว้ว่าที่เขาตัดสินใจอย่างนั้นในการเจอกับจีนเพราะมีโอกาสง่ายกว่าในการเจอกับญี่ปุ่นและในวันนี้ที่เราแพ้ไทยจงคิดให้ดีๆก่อนวิจารณ์คอมเมนต์ต่อมาเป็นมนุษย์ป้าคนเมื่อกี้ได้มาตอบคุณลุงไว้ว่านี่เหรอคะคือเหตุผลที่คุณบอกฉันมานะคะแล้วเหตุผลอะไรคะทำไมเราต้องแพ้ประเทศไทยด้วยคะฉันไม่ get ในเรื่องนี้ไม่เข้าใจ everybody อธิบายให้ฉันฟังทีคือมันเป็นโอกาสเดียวไหมคะที่เราจะสามารถชนะทีมไทยได้ในเซตที่หนึ่งเนี่ยเราชนะทีมไทยนะคะในเซตที่สองเขาส่งทาที่ตันทุยออกไปสามก็ไม่ส่งสี่ก็ไม่ส่งเขาบ้าไปแล้วเหยียดชวนเคียดและคุณมันก็เป็นผู้ชายเหมือนเขาคุณก็เลยเข้าข้างเขาสินะคุณดูเป็นบอลเป็นหรือเปล่าอะฮะก่อนจะมาวิจารณ์ฉันก็ไม่ต่อมาเป็นบุรุษป้าชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าถึงเหยียดจนเคียดจะไปส่งสี่ทีมาก็จริงอะนะแต่ก็มีเหตุผลนะทำไมเพราะเรานั้นในการเจอกับจีนมันง่ายกว่าในการเจอกับทีมญี่ปุ่นและการที่เราแพ้ไทยในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าเราแพ้ไทยเพราะอ่อนแอแต่เราเจตนาที่จะแพ้เขาไม่งั้นโค้ชก็ส่งสี่ทีลงมาแข่งแล้วสิเหยียนชวนเคียดอะเขาใช้หลักการในการตกปลาใช้เหยื่อตัวเล็กเพื่อให้ปลาใหญ่มากินนั่นแหละเป็นเหตุผลของเขาคอมเมนต์ต่อมาเป็นเกณฑ์เวียดนามคนหนึ่งได้มาพูดไปว่าอุ้ยปลาเล็กกินปลาใหญ่นะครับคุณป้าแต่มันจะคุ้มเสียจริงๆนั่นแหละครับในการใช้เหยื่อพรีเมียมที่มีราคามากกว่าปลาตัวนั้นซะอีกถ้าไปชั่งกิโลขายคุณคิดหรือว่าเราจะได้กำไรฉันมองว่าขาดทุนในขณะที่ประเทศอื่นนะเขาใช้เหยื่อปลอมกันแต่เวียดนามเราใช้เหยื่อจริงคุณคิดดูมันตกได้ครั้งเดียวและเหยียนชวนเครียดคุณน่าจะเป็นบ้าอย่างหนักในการไปส่งสี่ทีลงมาแข่งและฉันมองว่ามันไม่คุ้มเสียเพราะชาติอื่นเขาใช้เหยื่อปลอมซึ่งเหยื่อปลอมมีข้อดีก็ตรงที่ว่าปลานั้นกินได้ไม่รู้กี่ครั้งโดยที่เหยื่อปลอมก็ยังคงอยู่แต่เหยื่อจริงมันใช้ได้เพียงครั้งเดียวและเหยียนชวนเครียดความคิดไม่สมกับเป็นโค้ชเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าผมมองว่าเวียดนามมีโอกาสชนะไทยได้ในครั้งนี้ฉันเข้าใจในเจตนารมณ์ของเหยียนชวนเครียดในการไปส่งสีทีลงมาแข่งเพราะพวกเรานั้นจงใจที่จะพ่ายแพ้ประเทศไทยในการที่จะไปเจอจีนเรารู้โอกาสได้ที่หนึ่งมันยากเกินไปหากเราเอาจริงในการสามารถชนะประเทศไทยเราจะไปเจอญี่ปุ่นและก็แน่นอนเราจะพ่ายแพ้เขา แม้ขนาดประเทศไทยที่ว่าเก่งๆแล้วก็ยังไม่สามารถชนะญี่ปุ่นได้เลยให้เขาไปแข่งกันเอาเองระหว่างไทยและญี่ปุ่นส่วนเวียดนามของเราก็รอกินปลาใหญ่อย่างจีนไอคนที่บอกว่าโค้ชทำงานไม่เป็นตัดสินใจไม่เป็นไอพวกนั้นก็แค่มือสมัครเล่นในการดูวอลเลย์บอลแย่ความคิดทัศนคติติดลบคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าเราเจตนาที่จะแพ้ไทยแลนด์เพื่อต้องการผ่านเข้ารอบไปและเล่นได้ง่ายมากกว่าฉันมองว่าทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วโอกาสและเวลาที่เราจะเจอกับประเทศไทยมันมีบ่อยครั้งครั้งนี้ปล่อยไทยไปสักครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรไปแล้วคุณคิดหรือว่าในการที่ไทยเจอกับญี่ปุ่นไทยจะสามารถชนะญี่ปุ่นได้คำตอบก็คือไม่ไงถ้าเราชนะไทยเราเจอญี่ปุ่นโค้ชคุณฉลาดมากความคิดคุณดีมากและในครั้งนี้เราเจตนาแพ้ไทยค่ะคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งได้มาตอบโต้ว่าความคิดทัศนคติติดลบแท้ๆเหยียนชวนเครียดที่เราแพ้เขาก็เพราะความผิดของคุณคุณจะมาแย่มากเลยนะในการเป็นโค้ชนี่เป็นโอกาสเดียวและเป็นโอกาสแรกที่เราจะสามารถชนะประเทศไทยได้แล้วเชียวแต่ทำไมคุณไม่ส่งทางที่ตาดูลงมาล่ะฮะคุณบ้าหรือเปล่าวะฮะคุณคิดหรือว่าโอกาสที่เราจะสามารถชนะประเทศไทยมันมีบ่อยขนาดนั้นเราเจอกับเขามากี่ครั้งเราก็พ่ายแพ้เขาไปตลอดคุณเอาบ้าที่สุดเลยนะในการพิจารณาตัวเองให้หนักเลยนะโค้ชเฮ้ยเกือบขาดใจตายครับคุณผู้ชมคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามอีกคนนึงบอกว่าวิธีงูกินลูกแม่หนูทำผลงานได้ดีมากเลยนะหนูแข็งแกร่งพอๆกับทานที่ทานถุยเลยทีเดียวฉันเข้าใจดีว่าทำไมโค้ชถึงไม่ส่งเธอลงมาในการที่เราจะได้รับชัยชนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงต้องใช้มากกว่าความคิดที่อยากเอาชนะต้องมีกลยุทธ์และการวางแผนที่รอบคอบรอบนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าโค้ชมีกลยุทธ์ในการที่เรานั้นจะไปเจอกับจีนและเราไม่ได้แพ้ประเทศไทยเลยนะเราเจตนาปล่อยผ่านไปถ้าเรามีเจตนาที่จะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้จริงนะป่านนี้นะโค้ชคงจะส่งตัวหนูลงไปแข่งต่อแล้วเราเจตนาแพ้ประเทศไทยเข้าใจไหมเราไม่ได้แพ้เขาจริงๆอ๋อสรุปว่าเขาเจตนาที่จะแพ้เราครับเขาไม่ได้แพ้เราจริงๆเขาเจตนาครับคุณผู้ชมเพราะเขาไปอยากเจอกับประเทศจีนอันนี้ผมสรุปให้ฟังนะครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของคุณป้าข้างบ้านคุณลุงข้างบ้านเกียนเวียดนามหรือหลายๆคนครับและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนครับทวนอีกรอบครับคุณผู้ชมในวันพรุ่งนี้ครับในรอบรองชนะเลิศเวียดนามจะเจอกับจีนในเวลา สิบห้านาฬิกาตรงและไทยจะเจอกับญี่ปุ่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงในรอบรองชนะเลิศรับประกันว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอนผลจะออกมาเป็นอย่างไรผมก็เชียร์ทีมชาติไทยเสมอครับเอาละครับคุณผู้ชมได้ดูจนจบวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบใจชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจแอดมินได้นะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way.